ศรัทธา กาญจนวตีลูกหมูค่ะ เป็นผู้พิการทางสายตา ตาบอดสนิททั้งสองข้างค่ะ วันนี้จะนำบทกวีนะคะมา อ่านให้ทุกๆท่านได้รับฟังกัน2ชิ้นค่ะ โดยชิ้นแรกนะคะชื่อ บทกวีว่ามิติความพิการ ขออนุญาตเล่าสั้นๆอย่างนี้ค่ะว่าลูกหมูเป็นคนที่มาตาบอดในภายหลังนะคะ ก็คือตาบอดตอนอายุประมาณ 14 ถึง 15 ปีค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเคยมองเห็นมาก่อน แล้วก็มาสูญเสียการมองเห็นเนี่ย เราก็ต้องมานั่งตกผลึกทางความคิดค่ะว่าเราจะทำอย่างไร ที่จะให้ชีวิตเรายังคงก้าวต่อไปได้ด้วยความมั่นคงทางใจ และไม่สูญเสียความมั่นใจหรือความใฝ่ฝันที่เคยมีเมื่อครั้งยังมองเห็น เมื่อได้มาอยู่กับตัวเองก็เลยตระหนักคิดได้ว่าชีวิตของคนเราทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าเป็นชีวิตของลูกหมูชีวิตของ ทุกๆท่านที่อยู่ณที่นี้ค่ะ เรามี วงกลมชีวิตด้วยกันทุกคน 1 วงกลม 360 องศานะคะ ซึ่งลูกหมูเองตาบอดก็คือสูญเสีย องศาของวงกลมนี้เป็น1มุมคือ1องศา แต่ลูกหมูยังมีอีก 359 องศา แต่ลูกหมูยังมีอีก 359 องศาให้เราได้ พัฒนาให้เต็มศักยภาพ และเพียง1องศาเล็กๆ มันจะไม่สามารถทำลายชีวิตเราได้ ดังนั้นลูกหมูจึงเขียนงานชิ้นหนึ่งค่ะ ชื่อว่ามิติความพิการ จะอ่านให้ทุกท่านฟังเป็นงานกวีชิ้นแรกนะคะ มิติความพิการ ในมิติความพิการ มิใช่ขานในนามความต่ำต้อย มิใช่เรียกร้องขอหรือรอคอย มิใช่ปล่อยชะตา ทอดอาลัย แต่คือผู้ที่พร้อมจะยอมรับ โดยเลือกปรับตัวเคลื่อนตามเงื่อนไข เพียงสิ่งหนึ่งซึ่งอาจขาดพร่องไป มิทำให้ชีวาเศร้าอาดูร มองด้วยมุมมองใหม่ มองให้ถึง แค่เพียง1องศามลายศูนย์ทว่าเส้นวงกลมยังสมบูรณ์ ทวีคูณด้วยแรงหวังพลังดล 359 องศาที่ปรากฏ คือทั้งหมดคือรากฐานการเริ่มต้น ให้แต่งเติมต่อไปตามใจตน ให้โลกยนต์ภาพงามตามใจคิด เมื่อแต่ละองศาถูกสร้างสรรค์ แปลง ปรุง ปั่น โดยใช้ใจลิขิต แม้อาจมืดมนบ้างในบางทิศ หากชีวิตก็เต็มคน เต็มตนแล้ว